สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ผมโลกรั่ว มีข่าวสารล่าสุดมาอัปเดตครับ จะเป็นอะไร มาฟังกัน ลองจินตนาการดูนะครับ คุณกำลังยืนอยู่กลางเมืองที่คนกำลังใช้ชีวิตตามปกติ รถวิ่งไปมา เสียงแตรดังเป็นจังหวะ แล้วทันใดนั้นเอง เสียงระเบิดดังตูม แบบไม่ทันตั้งตัว ควันสีเทาเข้มลอยพุ่งขึ้นเหนืออาคารเก่าแก่ ที่คนในอินเดียทั้งประเทศรู้จักดี ใช่ครับ นั่นคือ Red Fort ใจกลางนิวเดลี ภาพที่เห็นตรงหน้าคือผู้คนวิ่งหนีอลหม่าน เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังระงม เสียงไซเรนของเจ้าหน้าที่เร่งดังมาจากทุกทิศทาง และในเวลาไล่เลี่ยกันเพียงข้ามพรมแดนไปไม่กี่ร้อยกิโลเมตร ที่อิสลามาบัด เมืองหลวงของปากีสถาน หน้าศาลเขต G ทิป 11 ก็เกิดระเบิดลูกใหญ่จนพื้นสะเทือน ผู้คนที่กำลังเดินเข้าออกศาลวิ่งหนีแตกตื่น กระจกหน้าต่างอาคารใกล้เคียงแตกกระจาย ฝุ่นควันห่อคลุมนานนับสิบนาที มันไม่ใช่ภาพยนตร์ ไม่ใช่การซ้อมรบ แต่มันคือเหตุการณ์จริงในวันที่ 10 และ 11 พฤศจิกายน 2025 สองเมืองหลวง สองประเทศที่เป็นศัตรูทางประวัติศาสตร์ โดนโจมตีในช่วงเวลาห่างกันเพียง 1 วัน ลองคิดดูสิครับ มันจะบังเอิญได้จริงเหรอ หรือมีใครบางคนกำลังจุดชนวนใหม่ ให้ภูมิภาคเอเชียใต้ร้อนระอุขึ้นอีกครั้ง พูดถึงตรงนี้ เรามาเริ่มที่เหตุการณ์แรกในอินเดียกันก่อน ค่ำคืนของวันที่ 10 พฤศจิกายน บริเวณประตูด้านนอกของ Red Fort ซึ่งปกติเป็นจุดที่มีทั้งนักท่องเที่ยว คนท้องถิ่น ร้านค้า รถลาก จักรยานยนต์ และรถยนต์ติดกันจนแทบไม่ขยับ ทันใดนั้นมีเสียงระเบิดดังสนั่นจนพื้นสะเทือน รถตู้สีเงินคันหนึ่งถูกฉีกครึ่ง ไฟลุกวาบขึ้นสูงเกือบสองชั้นอาคาร แรงระเบิดกระจายเศษเหล็กออกไปกว่า 50 เมตร ผู้คนที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุกระเด็นล้มเป็นแถบๆ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งบอกว่า เสียงดังเหมือนโลกแตก ผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 8 คน บาดเจ็บอีกกว่า 20 คน แต่ความน่ากลัวไม่ใช่แค่จำนวนคนเจ็บ สิ่งที่น่าสงสัยก็คือ รถคันที่ใช้ก่อเหตุถูกพบว่าเป็นรถที่มีการดัดแปลงล่วงหน้า มีการติดตั้งสารตั้งต้นระเบิดไว้ใต้เบาะหลังอย่างแนบเนียน แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่การกระทำแบบสมัครเล่น แต่เป็นการโจมตีที่เตรียมการมานาน และยิ่งน่าสงสัยไปกว่าเดิม คือการจับกุมผู้ต้องสงสัยภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังเหตุการณ์ ซึ่งถูกเชื่อมโยงกับเครือข่ายก่อการร้ายในแคชเมียร์ คำถามคือ เขามาทำอะไรในนิวเดลี มาทำไมในค่ำคืนนี้ และทำไมต้องใกล้ Red Fort ซึ่งถือเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญที่สุดของอินเดีย ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง นี่อาจไม่ใช่การโจมตีแบบสุ่ม แต่อาจเป็นสัญลักษณ์ว่า แม้แต่หัวใจของชาติอินเดีย ก็ไม่ได้ปลอดภัยอีกต่อไป และหลังจากนั้นไม่ถึง 24 ชั่วโมง อีกฝั่งหนึ่งของพรมแดน ประเทศปากีสถานก็ต้องเผชิญความสยองไม่แพ้กัน หน้าศาลเขต G11 ซึ่งปกติเป็นจุดที่คนพลุกพล่าน มีทั้งทนาย ผู้ต้องหา ครอบครัวที่มารอฟังคำพิพากษา เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินตรวจเวร เป็นพื้นที่ที่ทุกคนคิดว่าปลอดภัยที่สุด เพราะมีด่านตรวจเข้ม มีตำรวจเรียงเต็มหน้าประตู แต่ในเช้าวันที่ 11 พฤศจิกายน ชายคนหนึ่งสวมเสื้อคลุมยาว เดินตรงเข้ามาใกล้ประตูเข้าออกของศาล พยายามจะผ่านด่านตรวจ แต่ถูกสั่งให้เปิดเสื้อเพื่อเช็คสิ่งของ เพียงเสี้ยววินาทีหลังจากนั้น เขาก็จุดชนวนระเบิดที่ติดอยู่กับตัว เสียงระเบิดสะเทือนทั้งเขต ร่างของเขาแตกเป็นชิ้นๆ เศษคอนกรีตปลิวไปทั่วถนน รถตำรวจหน้าศาลถูกแรงระเบิดดีดไปด้านข้างเหมือนกระป๋องน้ำอัดลม มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 12 คน บาดเจ็บ 27 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นประชาชนที่มารอทำธุระในศาล ลองพิจารณาดูนะครับ การโจมตีหน้าศาลไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะศาลคือสัญลักษณ์ของกฎหมาย ความยุติธรรม และอำนาจรัฐ เมื่อจุดที่ควรปลอดภัยที่สุดถูกโจมตี มันส่งสารชัดเจนว่า รัฐเองก็ไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ เจ้าหน้าที่ปากีสถานบางคนถึงกับพูดว่า นี่คือการประกาศสงครามต่อรัฐบาล สิ่งที่น่าสงสัยยิ่งกว่าคือ กลุ่มติดอาวุธบางกลุ่มออกมาอ้างความรับผิดชอบ แต่พูดไม่ตรงกัน บางกลุ่มบอกว่าเป็นฝีมือพวกเขา บางกลุ่มออกมาปฏิเสธทันที แปลว่ามันอาจมีผู้เล่นที่ซ่อนอยู่อยู่เบื้องหลัง หรืออาจเป็นปฏิบัติการที่ซับซ้อนกว่าแค่ระเบิดฆ่าตัวตายธรรมดา ทั้งหมดนี้เมื่อมองจากภาพกว้าง มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เหตุระเบิดในอินเดียและปากีสถาน จะเกิดขึ้นในเวลาห่างกันแค่ 1 วัน และเลือกเป้าหมายเป็นจุดที่แทนความหมายของรัฐทั้งคู่ นี่มันทำให้คนสงสัยว่า มีใครบางคนกำลังผลักอินเดียปากีสถานให้ชนกันอีกครั้งหรือเปล่า สองประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ สองประเทศที่เคยเกือบลุยกันเต็มรูปแบบมาแล้วหลายครั้ง และการโจมตีครั้งนี้ มันเหมือนข้อความลับที่ถูกส่งข้ามพรมแดนว่า เกมเพิ่งเริ่ม ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของเหตุการณ์จริง และเมื่อเรามองลึกลงไปทีละชิ้น ทีละจุด เราจะเริ่มเห็นว่าเบื้องหลัง มันไม่ได้มีแค่ควันระเบิดหรือเศษซากรถยนต์ แต่มันมีเงาอะไรบางอย่าง ที่อาจใหญ่กว่าที่คนทั่วไปคิด ถ้ามองให้ลึกขึ้นอีกนิดนะครับ คุณจะเริ่มเห็นบางอย่างที่ไม่ได้อยู่ในภาพข่าว แต่ซ่อนอยู่หลังม่านของภูมิรัฐศาสตร์เอเชียใต้ เพราะเหตุระเบิดสองครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การโจมตีแบบสุ่ม ไม่ใช่แค่เรื่องความรุนแรงประจำวัน แต่เหมือนถูกจัดวาง เหมือนถูกจุดขึ้นมาในจังหวะที่พอดีเกินไป พูดถึงตรงนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูว่าความสัมพันธ์ของอินเดียปากีสถานในปี 2025 มันร้อนระดับไหน ทั้งสองประเทศมีเหตุปะทะชายแดนมาแล้วหลายรอบ มีการยิงจรวดตอบโต้ มีการจับกุมสายลับ บวกกับความเคลื่อนไหวของกองทัพตามแนวพรมแดนที่หนาแน่นผิดปกติ ทั้งหมดนี้ทำให้ภูมิภาคเหมือนกำลังคล้ายฟืนแห้งที่พร้อมลุกเป็นไฟ แล้วลองคิดดูสิครับ ในบรรยากาศที่อ่อนไหวแบบนี้ ถ้ามีใครสักคนจุดระเบิดใกล้แลนด์มาร์คของอินเดีย และต่อด้วยหน้าศาลของปากีสถาน มันจะเกิดอะไรขึ้น มันคือสูตรสำเร็จของความวุ่นวายระดับภูมิภาคชัดๆ ถ้าเริ่มจากอินเดียก่อน ผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับกุมหลังเหตุระเบิด Red Fort ถูกเชื่อมโยงกับเครือข่ายในแคชเมียร์ ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทที่ทั้งอินเดียและปากีสถานขัดแย้งกันมาตลอด 70 กว่าปี คำถามคือ ถ้าคนกลุ่มนี้มีเส้นเชื่อมโยงไปไกลกว่าที่คิด ถ้ามีเงาของกลุ่มใหญ่กว่าอยู่ข้างหลัง ถ้ามีคนสนับสนุนอยู่ต่างแดน อินเดียจะตอบโต้ยังไง และทำไมมันต้องเกิดก่อน 1 วันที่อีกฝั่งของพรมแดนจะโดนโจมตีด้วย สิ่งที่น่าสงสัยก็คือ ในทุกครั้งที่เกิดความรุนแรงในอินเดีย ฝ่ายความมั่นคงมักเจอเครือข่ายที่โยงไปถึงกลุ่มติดอาวุธอย่างไจชอีโมฮัมเหม็ด หรือกลุ่มก่อการร้ายในปากีสถาน มันเป็นแพทเทิร์นที่เกิดซ้ำหลายครั้ง แต่รอบนี้มันต่างตรงที่ มันเกิดในเมืองหลวง ไม่ใช่ชายแดน มันโจมตีแลนด์มาร์คประวัติศาสตร์ ไม่ใช่ค่ายทหาร หรือพื้นที่ห่างไกล เหมือนกับว่าผู้ก่อเหตุอยากให้ทั้งโลกหันมามอง อยากให้รัฐบาลอินเดียถูกกดดัน อยากให้คนตั้งคำถามว่าใครแอบอยู่เบื้องหลังกันแน่ และในขณะเดียวกันที่ปากีสถาน มันก็น่าประหลาดใจไม่แพ้กัน เพราะกลุ่มที่ถูกกล่าวหาอย่าง TTP มักจะโจมตีเป้าหมายทางทหารหรือเจ้าหน้าที่รัฐเป็นหลัก แต่ครั้งนี้กลับเลือกศาล ซึ่งเป็นจุดที่ประชาชนพลเรือนใช้บริการจำนวนมาก ทำไมต้องเป็นที่นี่ ทำไมต้องเป็นช่วงนี้ และทำไมผู้ก่อเหตุถึงกล้าระเบิดตัวเอง ทั้งที่รู้ว่าศาลมีตำรวจตลอด 24 ชั่วโมง จะว่าไปแล้ว มันคล้ายกับว่ามีคนอยากให้ภาพนี้แพร่กระจายออกไปทั้งโลก ภาพที่สื่อความหมายว่า รัฐบาลปากีสถานควบคุมประเทศไม่ได้ ซึ่งมันไม่ใช่รูปแบบที่ TTP ทำเป็นปกติ ที่น่าสงสัยไปกว่านั้นคือ มีบางกลุ่มออกมาอ้าง แต่ก็มีอีกกลุ่มปฏิเสธ เหมือนพยายามปิดบังอะไรบางอย่าง เหมือนต้องการให้ที่มาของการโจมตีคลุมเครือที่สุด ลองพิจารณาดูนะครับ การโจมตีที่ไม่มีผู้รับผิดชอบแบบชัดเจน คือโจมตีที่อันตรายที่สุด เพราะมันเปิดพื้นที่ให้ข้อสงสัยทุกทิศทาง และข้อสงสัยนี่แหละ คือเชื้อไฟสำคัญในความขัดแย้งของอินเดียปากีสถาน เมื่อทั้งสองประเทศต่างมองว่าอีกฝ่ายมีส่วนเกี่ยวข้อง คำพูดแบบนี้มักนำไปสู่ความตึงเครียดมากกว่าการหาความจริง แล้วถ้ามองในเชิงผลประโยชน์ล่ะ ใครได้อะไรจากการที่อินเดียปากีสถานร้อนแรงขึ้นในเวลานี้ 1. กลุ่มก่อการร้ายได้พื้นที่เคลื่อนไหวมากขึ้น เพราะรัฐบาลทั้งสองฝั่งต้องแบ่งกำลังไปเฝ้าพรมแดน 2. นักการเมืองบางฝ่ายอาจใช้เหตุการณ์นี้เป็นข้ออ้างเพิ่มงบความมั่นคง หรือโยกคะแนนนิยม 3. ประเทศที่ 3 อาจได้ประโยชน์จากความวุ่นวายในเอเชียใต้ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากพื้นที่อื่น และ 4. กลุ่มตัวแทน proxy groups อาจใช้จังหวะนี้ขยายอิทธิพล เพราะเมื่อรัฐอันตรายสับสน คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเคลื่อนไหว ในอีกด้านหนึ่ง ความคลุมเครือของทั้งสองเหตุการณ์ มันแทบจะผลักให้สองประเทศต้องมองหน้ากันด้วยความไม่ไว้วางใจ และนั่นแหละครับ คือสภาพแวดล้อมที่ใครบางคนอาจต้องการมากที่สุด เพราะถ้าอินเดียโทษปากีสถาน ปากีสถานโทษอินเดีย ใครกันแน่ที่กำลังยืนยิ้มอยู่ในเงามืด ทั้งหมดนี้เมื่อโยงแต่ละชิ้นเข้าด้วยกัน จะเริ่มเห็นโครงร่างบางอย่าง เห็นเจตนาที่มากกว่าการระเบิดธรรมดา เห็นความพยายามกวนให้เกิดความปั่นป่วนระหว่างสองประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในมือ และสิ่งที่น่ากลัวคือ มันทำได้สำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว เหตุการณ์แค่สองครั้งทำให้ทั้งโลกต้องหันมาถามว่า นี่ใช่สัญญาณของความขัดแย้งรอบใหม่หรือเปล่า หรือใช่แค่จุดเริ่มต้นของบางอย่างที่ใหญ่กว่านี้อีกมาก และคำถามนี้ยังไม่มีใครตอบได้ แต่เรารู้แน่ๆ อย่างหนึ่ง ว่าเล่นกับไฟของอินเดียปากีสถาน มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ทั้งหมดที่เราพูดมาตลอดสองพาร์ทที่ผ่านมา มันอาจฟังดูเหมือนเหตุการณ์ที่อยู่ไกลตัว แต่ถ้าลองคิดให้ลึกลงไปอีกนิดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในอินเดียและปากีสถานในช่วงเวลาเพียง 48 ชั่วโมง มันไม่ใช่เพียงข่าวต่างประเทศอีกต่อไป แต่คือแรงสั่นสะเทือนที่อาจส่งผลถึงเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค และอาจลามไปไกลเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด พูดถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณลองหลับตา แล้วนึกภาพภูมิภาคเอเชียใต้ทั้งแถบเป็นเหมือนกระดานหมากรุก อินเดียคือม้าตัวใหญ่ ปากีสถานคือเรือ อัฟกานิสถานคือเบี้ยที่เดินไม่แน่นอน และกลุ่มก่อการร้ายต่างๆ ก็คือเบี้ยเงาที่เดินในทิศทางที่คาดเดาไม่ได้ พรมแดนเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทหารทั้งสองฝั่งจับตากันตลอดเวลา การเมืองภายในทั้งสองประเทศก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน แล้วในจังหวะแบบนั้น ถ้ามีเสียงระเบิดสองลูกดังขึ้นในสองเมืองหลวง มันจะสะเทือนขนาดไหน ลองคิดดูสิครับ นี่มันไม่ใช่แค่เหตุระเบิดธรรมดา แต่มันคือข้อความที่ถูกส่งผ่านควันไฟ และรัฐบาลทั้งสองฝั่งรับสารนี้แบบเต็มๆ ในอีกด้านหนึ่ง สิ่งที่โลกกังวลที่สุดไม่ใช่ตัวระเบิด แต่เป็นผลกระทบที่ตามมา และผลกระทบในที่นี้ มันไม่ได้แปลว่าแค่ประชาชนหวาดกลัว แต่หมายถึงอนาคตของภูมิภาคที่อาจเปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะอินเดียและปากีสถานไม่ได้เป็นประเทศธรรมดา แต่เป็นสองประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ มีประวัติปะทะกันหลายสิบปี และที่สำคัญ มีความไม่ไว้วางใจต่อกันฝังลึกระดับ DNA รัฐ พูดตรงๆ เลยนะครับ โลกไม่กลัวระเบิดลูกแรก แต่กลัวความเข้าใจผิดหลังจากนั้น ลองคิดดูว่า ถ้าอินเดียเชื่อว่าระเบิด Red Fort เชื่อมโยงกับกลุ่มที่มีฐานในปากีสถาน อินเดียจะทำยังไง จะยอมให้เรื่องนี้เงียบไปเฉยๆ หรือจะยกระดับปฏิบัติการในแคชเมียร์ จะส่งกองกำลังเสริม จะปิดพื้นที่ หรืออาจเริ่มปฏิบัติการตอบโต้เชิงลับ เพราะถ้าเป็นคุณ คุณยอมไหม ถ้าหัวใจของประเทศโดนโจมตี แล้วไม่มีใครรับผิดชอบ แน่นอนว่าไม่ และด้านปากีสถานเองก็ไม่ต่างกัน เมื่อหน้าศาลกลางเมืองหลวงโดนโจมตี รัฐบาลปากีสถานถึงกับพูดว่าประเทศอยู่ในสภาพสงคราม คำพูดนี้ไม่ใช่คำเล่นๆ มันสะท้อนว่าเขารู้ว่าเรื่องนี้อาจซับซ้อนกว่าที่คิด แล้วปากีสถานจะมีทางเลือกอะไรบ้าง หนึ่งคือบอกว่าเป็นฝีมือ TTP สองคือบอกว่าเป็นฝีมือกลุ่มก่อการร้ายที่ได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศ และสามคือบอกว่าเป็นแผนกกดดันรัฐบาลจากกลุ่มอิทธิพลภายใน ทุกตัวเลือกน่ากลัวหมด แต่มีอย่างหนึ่งที่น่ากลัวที่สุด นั่นคือ ถ้าปากีสถานเชื่อว่าอินเดียเกี่ยวข้อง ลองจินตนาการนะครับ พรมแดนที่มีทหารสองฝั่งเผชิญหน้ากันอยู่แล้ว เพียงแค่เข้าใจผิดเล็กๆ การยิงตอบโต้สามารถเกิดขึ้นทันที และในภูมิภาคแบบนี้ การยิงหนึ่งนัดอาจกลายเป็นจรวดหนึ่งลูก และจรวดหนึ่งลูกอาจลุกลามกลายเป็นการตอบโต้เป็นลูกโซ่ ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้จริง และเคยเกิดมาแล้ว ที่น่ากลัวคือ ครั้งนี้สถานการณ์เปราะบางกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ในอีกด้านหนึ่ง กลุ่มก่อการร้ายเองก็เหมือนนักล่าที่รอเวลา เพราะความวุ่นวายในระดับรัฐ คือสนามทองคำสำหรับพวกเขา เมื่อสองประเทศกำลังกังวลเรื่องความมั่นคง พวกเขาจะมีพื้นที่หายใจมากขึ้น มีที่ว่างมากขึ้นในการวางแผนโจมตีครั้งใหม่ และมีโอกาสมากขึ้นในการจัดหาเงิน อาวุธ และคน พูดง่ายๆ คือ ถ้าสถานการณ์ระหว่างอินเดียปากีสถานร้อนแรง คนที่ได้ประโยชน์ที่สุด อาจไม่ใช่รัฐบาลไหนเลย แต่เป็นกลุ่มที่อยู่ในเงามืด กลุ่มที่ต้องการทำให้ภูมิภาคสั่นคลอน กลุ่มที่ต้องการให้โลกสนใจแค่ความวุ่นวาย เพราะยิ่งวุ่นวาย พวกเขายิ่งเคลื่อนไหวได้สะดวก แล้วโลกภายนอกล่ะ ประเทศใหญ่ๆ อย่างสหรัฐ จีน รัสเซีย เขากังวลอะไร คำตอบคือ เขากลัวสถานการณ์นี้จะกลายเป็นโดมิโนที่ดึงประเทศมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องแบบไม่ตั้งใจ จีนมีชายแดนติดอินเดีย อินเดียมีความขัดแย้งชายแดนกับจีนอยู่แล้ว ปากีสถานเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของจีน สหรัฐมีผลประโยชน์ในอินเดีย ยุโรปต้องการเสถียรภาพในเส้นทางการค้า และทุกคน ทุกคนจริงๆ ไม่อยากเห็นสองประเทศนิวเคลียร์เปิดฉากปะทะกัน เพราะมันจะกลายเป็นจุดช็อกของโลกแบบที่เคยเกิดใน
สงครามเกาหลีหรือสงครามเวียดนาม แต่คราวนี้มันจะรุนแรงกว่ามาก และในบรรยากาศแบบนี้ ลองคิดดูสิครับ อะไรคือสิ่งที่อันตรายที่สุด คำตอบคือ ความไม่ชัดเจน เพราะความไม่ชัดเจนคือเชื้อไฟของความสงสัย ความสงสัยทำให้เกิดการสันนิษฐาน การสันนิษฐานทำให้เกิดการตอบโต้ และการตอบโต้ทำให้เกิดความรุนแรงที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ทั้งหมดนี้มันทำให้โลกต้องลุ้น ต้องจับตา ต้องคอยติดตามผลการสอบสวนของทั้งสองประเทศอย่างใกล้ชิดว่า ระเบิด Red Fort มาจากไหน เงินทุนถูกส่งผ่านเส้นทางอะไร วัตถุระเบิดมาจากโซนใดของแคชเมียร์ มีใครเป็นผู้สั่งการ และในฝั่งอิสลามาบัด ชายที่ระเบิดตัวเองมาจากจังหวัดไหน ใครเป็นคนส่งเขาเข้ามาในเมืองหลวง มีใครช่วยเขาในโลจิสติกส์ หรือมีมือที่มองไม่เห็นจากประเทศอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ และที่น่าคิดที่สุด ถ้าผลสอบสวนของอินเดียชี้ไปทางปากีสถาน และผลสอบสวนของปากีสถานชี้กลับไปที่อินเดีย โลกจะต้องเผชิญกับอะไร จะมีใครถอยก่อน จะมีใครยอมรับความจริงที่อาจขัดใจกัน หรือทั้งสองประเทศจะเลือกยืนกรานในจุดยืนของตัวเอง และปล่อยให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย พูดถึงตรงนี้ สิ่งหนึ่งที่เราต้องย้ำคือ อินเดีย
และปากีสถานไม่ใช่คู่ขัดแย้งธรรมดา แต่เป็นคู่ขัดแย้งที่มีประวัติยาวที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ความแค้นสะสมเป็นชั้นๆ เหมือนชั้นตะกอนในแม่น้ำสินธุ เวลามีเหตุแบบนี้ ตะกอนเก่าๆ จะถูกขุดขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งเรื่องแคชเมียร์ เรื่องสงครามคาร์กิล เรื่องกลุ่มก่อการร้ายที่เคยโจมตีมุมไบปี 2008 ทุกเหตุการณ์ในอดีตจะถูกขุดขึ้นมาทันที ทำให้ความตึงเครียดในปัจจุบันพุ่งสูงแบบทวีคูณ และทั้งหมดนี้ยังรวมกับบรรยากาศโลกปี 2025 ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน สงครามที่อื่นยังไม่จบ เศรษฐกิจโลกกำลังอ่อนแรง ราคาน้ำมันผันผวน มหาอำนาจกำลังแข่งกันในทุกเวที เอเชียใต้จึงกลายเป็นหนึ่งในจุดที่เปราะบางที่สุด และเมื่อมันเปราะบาง แค่ประกายไฟหนึ่งครั้ง ก็อาจสร้างเพลิงใหญ่ที่ดับไม่ได้ง่ายๆ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราเห็นทั้งหมดนี้ มันคือภาพของโลกที่กำลังเดินเข้าสู่ยุคที่เสียงระเบิดหนึ่งลูก ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของประเทศที่โดน แต่เป็นเรื่องของทุกประเทศที่มองอยู่ เพราะวันนี้อินเดียกับปากีสถานอาจยังไม่ได้ปะทะกัน แต่ไม่มีใครรู้ว่าอีก 1 สัปดาห์ 1 เดือน หรือ 1 ปีข้างหน้า อะไรจะเกิดขึ้น ถ้ามองให้ลึกกว่านั้น เหตุระเบิดสองครั้งนี้
อาจเป็นมากกว่าแค่เหตุการณ์รุนแรง แต่มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่าง บางอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาค บางอย่างที่กำลังจะทดสอบความอดทนของสองประเทศนิวเคลียร์ บางอย่างที่กำลังจะบอกให้ทั้งโลกรู้ว่า เอเชียใต้กำลังกลับมาเป็นเวทีใหญ่ของความขัดแย้งอีกครั้ง ทั้งหมดนี้ก็น่าคิดไม่น้อยเลยนะครับ และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในวันนี้